สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง บันทึกแวมไพร์วานิทัสนะคะจะลืมชื่อแล้วนะ นานมากมันคือแบบลงไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราแบบว่าต้องมานั่งรื้อฟื้นอ้าว ทุกคนเสียงมันเบาไปปะวะ ลืมหนีบไมค์ ได้แล้วได้ยินอยู่แล้วมั้ง วันนี้นะคะมาอยู่กับเรื่องบันทึกแวมไพร์วานิทัสกันเป็น EP ที่ 10 กันแล้วนะคะ ไม่ถึงครึ่งทางสักทีค่ะ โอ้ยทุกคนอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงเพราะว่า Ranking of King เนี่ยอีกแค่ตอน2ตอนก็จบแล้วนะคะ แล้วก็ เราบรรดาอนิเมะใหม่ๆเนี่ยก็มาครึ่งทางแล้วด้วยนะคะ ในขณะที่อนิเมะเก่าๆที่แบบจบไปสักพักนึงแล้วเรายังไม่จบกับเขาสักทีนะคะโอ้ใจรออีกนิดนึงนะหลังจากนี้จะไม่มีการรอแบบ2 อาทิตย์แบบนี้แล้วนะมันจะแบบอย่างน้อยต้องลงอาทิตย์ละครั้งเรื่องละเรื่องเว้ยหนึ่งเรื่องเนี่ยต้องลงสัก1ตอนต่ออาทิตย์โอ้ยกว่าจะหา สรรหาคำที่มันพูดได้นะEP ที่แล้วนี่มันยังไงนะ อ๋อ เจอกับโรลองเนาะ อะไรก็ที่ว่าสู้กันใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายก็เคลียร์กันได้นะคะพามาหาด็อกเตอร์อะไรโลโลนะ ลืมแล้วอะ ที่เขาบอกว่าเป็นคนที่พ่อแม่วานิทัสเขาโดนฆ่านะคะก็เลยได้ด็อกเตอร์คนนี้รับมาเลี้ยง แล้วก็เหมือนขุนให้เขาแบบ เป็นเหมือนอย่างเงี้ยแก๊งแบบฆ่าแวมไพร์นะคะแล้วก็โดนทดลองนู่นนี่นั่นอะไรที่เขาว่ามานะ เขาว่ามาอย่างนี้ตอนเขาเจอหน้ากันนี่เขายิ้มแฉ่งแบบ ไอ้เราก็เฮ้ เฮ้อะไรนะเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่ชอบอยู่เลยแบบพูดเหมือนเกลียดมากอะทุกคนเราก็เลยเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยจะมาดูต่อแล้วว่า ยังไงฮักวานิทัศน์ยังไงกับด็อกเตอร์คนนี้สรุป หล่อนพูดมาเหมือนหล่อนเกลียดเขามาก แล้วพอหล่อนเจอหน้าปุ๊บหล่อนแบบวิ่งเราก็แบบไหนมาดูซิมันทำไมอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลย บอกตามตรงพระจันทร์เรื่องนี้โคตรสวย
むごいことをする。
ใครอะ
子供相手。
อุ้ยนี่วานิทัศน์
ねえ、どうする？お前も私と一緒に来る？
โอ้โหให้เห็นแค่นี้เอง
ドクター
เนี่ยอ๋อด็อกเตอร์โมโร
またお会いできて光栄です。
อย่างวะ
いらっしゃるならここだと思っていました。
うんうん、君こそよくここまでの道を覚えていたね、ナンバー69君。
ทำไมต้องเป็นเลข69ด้วย
後ろの人たちは誰？武器を持ってるけど、お友達？
彼らはドクターの賛同者です。
อ๋อเขาไม่เคยเจอกันเพราะว่าด็อกเตอร์เขาแอบอยู่ในนี้ใช่ไหม
私は彼らにドクター・モローの実験の崇高さを伝えました。そして皆ドクターの考えに共感し、ぜひ力添えしたいとここまでやってきてくれたのです。ご覧の通り彼らはシャスールです。助手としても護衛としてもドクターの役に立ってくれることでしょう。
お前、素晴らしい。
บาลาชี
パーチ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 。
โอ้ยเขามีลูกอุ๊ยลูกน้องมาตึมเลยว่ะ
はあ、よかった。もし僕を捕らえに来た悪い人たちだったら殺さなきゃならないところだったよ。
เชี่ยโหด
ほらほら、みんな急いで。お客様をもてなす準備だよ。
バニタス、これは。あの男はこうしておだてて調子に乗らせ
อ๋อว่าและเล่นละครใช่ไหม
聞いてもいないことまでベラベラ喋り出す。捕らえたバンピールをどうしたものか。今回の事件は奴の単独犯なのか。絞り取れるだけ奴から情報を引き出す。
อืม อ่าว่าแล้วทำเป็นตบตา
それでそいつをシャスールにくれてやるか。俺がこの手で息の根を止めてやる。ありがとうございます。彼らがバニタスを言っていた強化人間。
อืม มันเขาดูแบบดูไม่มีแรงเนอะ
じゃあ改めて自己紹介するね。僕の名前はモロー。
มาโล
ナンバー69君に聞いてるとは思うけど、ここでバンピールの研究をしています。
はいはいはい。
ท่อเยอะไปหมด
ドクタードクター、
เฮ้ยเหรอ
ドクターは何のためにバンピールの研究をしているんですか？
あれ？
大事なことはぜひドクターの口からもう一度聞きたいんだと思います。
อะไร
なるほど。それはいい心がけだね。おほん。僕はね、いつかバンピールになりたいんだ。
อ่า อย่างนี้นี่เอง
教会に声をかけられた時、初めはただの知的好奇心からバンピールの研究に協力することにした。でもバンピールについて知れば知るほど、僕はこう思わずにはいられなかったんだ。
อืม
バンピールとは進化の果てに生まれた新たな
สงสัยมือเขาจังเลยทำไมไม่เหมือนกันวะ
だから早く早く、僕も早くそっち側に行きたいのに。くそ、僕を異常者扱いした教会のバカどものせいで、くそ、どれだけの時間と労力を無駄にしたと思ってるんだ。くそ。
โอ้โอ้พ่อเบาๆกดอะไรขนาดนั้น เออเหนื่อยไหม
もう本当に大変だったんだからね。あの日、草月の吸血鬼が僕の研究所を襲って
ใครอ่ะ
奪い取っていた後、
อ๋อที่ผมขาวเมื่อกี้
それ以前の作品は研究所と一緒に消されちゃった。
その騒ぎのせいで僕の
อยากรู้จังเด็กผมขาวที่เขาอุ้มไปคือใครอะ
殺されそうになるし、もう散々だったんだよ。
それはそれは申し訳ありませんでした。
あ、うそ、うそ、お前全然怒ってないよ。ナンバー69、君はとっても優秀な実験体だもの。どんな実験にも快く協力してく
จริงๆก็สงสารวานิทัศน์ว่ะ
指示かけても泣き言も文句も言わなかった。
ฮะ แรงมากเชี่ย
君が戻ってきてくれて本当に嬉しいよ。
เขากลับมาฆ่ามึง
手伝いに来てくれたんでしょ。
もちろんです、ドクター。パリでバンピールが次々と姿を消していると耳にした瞬間、ドクターが未だこの場所で使命を果たすべく奮闘されているのだと直感しました。ですがドクター、ここはあなたを追い出したシャスールの住処。お一人では何かと不便を強いられているのではないですか。
へへへ、それは大丈夫だよ。なんせ今の僕にはあのお方がついているからね。
เนี่ยแหละ
あのお方。
そう、僕の研究を理解し支えてくれる素晴らしい同志だよ。慣れ親しんだこの研究室にまた戻ってこられたのもそのお方の力さ。
その方は一体どなたなんですか。
いくら君でもこれだけは教えられないな。それよりほら見てよ。
อีเฮียโรคจิตมาก
研究だよ。死んで配下が始まる前に実験に必要な部位はこうして切り離しておくんだ。
อี
あれ、ナンバー69君、以前と瞳の色が変わってない？ああ、やっぱりそうだ。深い青だったのが硫酸銅水溶液のように鮮やかになってる。これは草月の吸血鬼の力が何か関係しているのかい？ナンバー69。ああ、気になるね、気になるね、気になるね。69、片
โดนแน่โดนแน่
だけ目をえぐり取って調べてみてもいいか
อย่าอย่าอย่าไม่
おいこら、何をしている。やめろ。すみません、無理です。
ใครจะไปทนไหวเออโนเอะไม่ฟังแน่
あんたに言いたいことは山ほどありますが、さっきから6969と
หักหัก
そのことを番号で呼ぶのはやめろ。
กูอย่างนี้เลยเหรอชิบหายแล้ว เออ
言うよノエ君、君が動かなければ私がその男をぶち殺しているところだった。
เอ้ย เละ
こいつを抑えてろ。はい、ドクター・モロー、お前の言うあのお方の正体を教えろ。
<laughs> เออมันยังไม่ได้ข้อมูลเนี่ย
このバンピール誰？何者？解剖してい
อีโรคจิตอุ้ย
い？あらららら、やめて。
โอ้ยโดนเฉือนจริงอุ้ย นั่นเนี่ยหนีไปได้
お前は。
クモくんじゃないか。助けてくれてありがとう。
ここまでだ、ドクター。この研究所は破壊する。
そんな。
どういうことだ。
วานิทัศน์บอกช่วยแบบไม่ต้อง
シャルラタン、メーニア、
โอ้
男、そしてドクター・モローはつながっている。
อุ้ยลืมคนนี้ไปเลยโอ้โหนานมากแต่ EP 3ป่ะ
ありゃ、あの子が起きちゃったか。
まさかダンテたちが追っていた呪い持ち、もう発症。
ชิปหายแล้วโอ้หนีกันไปแล้วเรียบร้อย
ああ、そういえば69。ナンバー71は今どうしてるんだい？ほら、君によく懐いていた。君と一緒に草月の吸血鬼に連れて行かれた僕の仲良し。
อ๋อเด็กคนนั้นผมขาว
ここに来てないの？
ที่เราเห็นแน่เลยอะ เชี่ย
どうしてお兄ちゃんがお父さんは僕たちをモローの研究所から助け出してくれたいい人でしょ。
僕の父さんを返せ！どうしたんです？大丈夫ですか？ちょっと。
นี่ไงเรียบร้อยนี่กลายร่างแล้วใช่ไหมเนี่ย
これは。
ถ้ามันเออ อุ้ยโดนหมดโดนหมด
動けないなら下がっていてください。か？動けるわボケ。なら教えてください。あれは一体何なんですか？
ปาก
影法師、プレダトゥール。奴は手当たり次第、ただ命を貪り食らう。
เฮ้ย อย่านะเราลองนะ ฟันไม่ขาด
あの影に逆演算をぶつけても意味がない。なんとかしてそいつの中にいる呪い持ちを引きずり出せ。ノエ！なんとかって。
อุ้ย เรียบร้อยหลับ
バカみたい。ねえ、どうしてそんな風に傷ついてまで父さんを一人ぼっちにした高月の吸血鬼を助けようとするの？どうせもう間に合わないよ。早く教えてあげて。自分のせいでまた誰かが死ぬのは嫌でしょ。
バリタス！しっかりしてください、バリタス！ノエ、ローランたちをこの部屋から出せ。体内に取り込んだ呪い持ちの命を食い尽くせば、あいつは消える。それまでの間、この研究室に閉じ込めれば、それで終わる。
เฮ้ยหัวแตกเลยเหรอ
助けることはできないんですか？どうせもう間に合わん。影から呪い持ちを引き剥がす方法がわからない以上、できることは何も。まだです。俺はまだ諦めたくありません。
อย่าบอกนะจะเข้าไปข้างในอ่ะ
あいつの口の中ってどうなってると思いますか？
เชี่ยจริงด้วย
外からがダメなら中からしかないでしょう。いやいやいや、待て、食われたら死ぬんだよ。嫌なら来なくていいですよ。俺一人で何とかしてみます。おい、待てノエ。バニタス、あんたは何ですか？何のために今ここにいるんです？俺は
バカみたい。どうしてこんなことしてるの？
黙れ。
ใช่เงียบหน่อยค่ะ
俺は
มาแล้ว
医者だ。お前たちヴァンピールを救うためにここにいる。
ยิ้ม
ローラ、援護しろ。
เออ
落とせ。
อืมเป็นทีม มีการโอบเอวด้วยค่ะเราเห็นนะ เนี่ยว่ามันเหมือนแบบเป็นประตูมิติอะไรสักอย่าง
あれがプレダトゥールを生み出した呪い持ちだ。大丈夫です。勝てますよ。
俺たちなら。
ถ้าเป็นเรื่องต่อสู้พละกำลังก็ให้โนเอะช่วยอะไรเงี้ยถ้าเป็นเรื่องแก้คำสาปก็ Vanitas เนี่ยตำราโคตรสวยเลยทุกคนเวลาเปิดแต่ละทีนี่ก็สวยทุกรอบ โอ้โหเอฟเฟกต์แบบ อารมณ์เหมือนเป็นกลุ่มดาวเลยอะ เรียบร้อย ข้างในเป็นไงวะ ช่วยมาได้ด้วย
死ぬかと思った。すみません。さっき偉そうなこと言いましたけど、正直ちょっと舐めてました。
<laughs> <laughs>
本当になんで生きてるんだこれ。わけわからん。
โนเอะยิ้มคนน่ารัก งง น่ารัก
助けることできましたね、バニタス。モローには逃げられたけどな。まあ、それはそうですけど。
เออไอ้นั่นมันเออแมงมุมมันบอกมันจะทำลายที่นี่นี่หว่า
逃げろ！
ชิป ไม่จบนี้ เฮ้ยชัวร์
今の爆発はおそらくいざという時は研究資料ごと潰すために仕掛けておいたものだろう。ノエ君、その子たちがモローにさらわれたというバンピールだね。はい。彼らのことは私が預かろう。今回の件はバンピール側に非はない。むしろ
อืม อืม
我々シャスールの不手際だ。彼らの身柄はオルロック卿に引き渡される。私が必ずそうさせる。だから君たちは今すぐここから逃げるんだ。たとえどんな事情があったにせよ、シャスールの領域に侵入した君たちは拘束され、尋問を受けることになる。そうなる前に早く。
ですが隊長。
ทำไมต้องแก้มแดง <laughs> อีกคนก็คือซิด
後のことは私たちに任せて。
อื ม
ほら、早く行きなさい。ありがとう、ロラン。
ปลอดภัยนะโลลอง
次は日の光の下で会おうね。さてと、ジョルジュ、マリア、彼らをよろしく頼むよ。ローラン！
<gasps> ใครอ่ะ
やあ、オリビエ、今日も髪の毛サラッサラだね。
อุ๊ยว่าแล้ว
ふざけている場合かかな。
เดินมาแบบโกรธมากต้องโดน
今度は何をやらかした。
詳しいことは後で報告するよ。
เออคนอื่นไม่รู้เรื่องนี่หว่า
聞いてくれオリビエ。なんと私ね、バンピールの友達ができたんだ。
อืม
頭が割れるように痛い。
大丈夫？薬もらってこようか。
お前のせいだバカ者。お前、分かっているのか。そんなことが他の
ใช่คือกลุ่มอื่นเขายังแบบว่าเอ้ยต้องฆ่าแวมไพร์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
さっきね、とても素晴らしいものを見たんだ。
แวมไพร์กับมนุษย์
共に笑い合っていた。本当に楽しそうに。
เขาก็ได้เปลี่ยนมุมมองเขาด้วยไงจากตอนแรกแบบอีกเรื่องหนึ่งเลยอะ
られてきたのに、こんなにも簡単に。
อืม
今まで自分が信じてきた常識を覆されるとは思わなかったよ。どうしようオリビエ。さっきからドキドキが止まらないんだ。
น่ารักจังวะ
隊長。
จะโดนแล้วอะ อ๋อ ปวดหัวเลยไอคนที่ไม่รู้เรื่องอะ
どうなことになるぞ。これは。
ออกมาทางเดิมปะเนี่ย
本当に良かったんでしょうか。
อ๋อไม่ใช่หว่ะ
全てローラに押し付けてしまって。さあな、呪い持ちがいなくなった時点で俺はもうこの事件に興味がない。
เฮ้ยไปผม
今回の事件、ヴァニタスはできることなら関わりたくなかったはずだ。
อืม
それでも彼は動いた。そこに呪い持ちがいたから。医者としての使命感だろうか。
กลายเป็นว่ามาทำก็ดันมาจี้ปมตัวเอง
疲れた。
เหนื่อยก็พัก
そうですね。
รักก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
俺も疲れました。
เป็นมิตรภาพที่สวยงามมากเลยทุกคน
いや、俺の目には彼がそれに。
すがっているように見えた。貴様らが望む
เขามีปมอะวานิทัศน์อะ
俺は必ずヴァンピールを救う。
เป็นเพราะตอนเด็กๆเขาเห็นแวมไพร์ทดลองมาเยอะปะวะ
誰よりも救われたいと思っているのか、願っているのは
อืม
バニタス自身なのではないか。
ต่ออีก EP หนึ่งได้ไหมคะ กูจะได้ดูอีก EP นี้ได้แม่งวันไหนวะ เอ้ยเอ้ยมันมีต่อนะทุกคนนะ ดีนะเราเช็ค
ドクター・モローは研究室を空っぽされて塞ぎ込んでいる。しばらく使い物にならないだろう。あのヴァンピールめ、あいつのせいで。ノエ・アルシビスト。
ชิปแล้วไงเฮ้ยเฮ้ย
手を打つとしようか。
เฮ้ยมันได้ไงอะทุกคน หลอดลุสหลอดลุสหลอดลุสบุญปะใช่วะ เออ ชื่อตอนแรกว่า โอ้ยอุตส่าห์มีคนช่วยอะทุกคน ไอ้ท่านผู้นั้นคือหลอดลุดบุญหรอ ตอนแรกเราเห็นมือแล้วเล็บแหลมๆคิดไว้แล้วว่าแวมไพร์เฮ้ยเดี๋ยวจะได้เห็นตัวร้ายตัวใหม่แหละเออตัวละครใหม่อะไรเงี้ย เออไม่เลยคนเดิมที่เราคุ้นเคยโอ้โหแสดงเขารู้กันกับด็อกเตอร์มอโรที่ว่าทดลองแวมไพร์อย่างเงี้ยวะ หรือแค่หลอกใช้ด็อกเตอร์อีกทีวะเพื่อให้ตัวเองหาพลังอะไรด้วย ไม่มั่นใจวะ หรือว่าเอ๊ะ จะหาทางช่วย แม่ลูก้านี่ก็ไม่น่าได้นะปะเพราะว่าตัวราชินีนี่เขาเสียแล้วนี่ใช่ไหม รู้เลยว่ามันอีกยาวไกลนะทุกคนเพราะว่ามันมีตั้ง24ตอนอันเนี้ยยาวๆไปนะคะ เดี๋ยวถ้าคิวว่างนี่จะพยายามรีบลงทีๆกว่านี้นะแล้วก็รู้สึกว่า มีปมอดีตของวานิทัศน์เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะจากตอนแรกที่แบบว่า ช่วงแรกๆจะเป็นของโนเอะเนาะ แต่ของโนเอะนี่ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วว่าตอนเด็กเขามีปมอะไรมันปมมันจะชอบเป็นอย่างเงี้ยทุกคนโผล่มาให้ดูแบบแวบนึงแวบนึงแล้วพอตอนท้ายๆก็จะมาประติดประต่อกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นก็คือเขาบอก ตัวด็อกเตอร์โมโรนี่เขาบอกว่ามีแวมไพร์จันทราสีน้ำเงินอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะจันทราสีน้ำเงินมาช่วย เหมือนมาหอบไปหมดเลย แต่ตัวมันชัดไม่ได้พาไป หรือเอ้ยจริงๆเขาชวนแล้วว่าจะไปด้วยไหมแต่วันนี้ก็ไม่ได้ตอบนะหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน แต่คนที่มันมาหลอกหลอนวานิทัศน์อะเด็กผู้ชายอะใช่คนเดียวกับที่โดนอุ้มไปปะหรือว่าคนที่ตายเอ้ยเขาบอกเออว่ะด็อกเตอร์บอกว่า คนนั้นไม่มาด้วยหรอ สรุปเขาตายไปยังวะ เอ้ยเราสับสนนะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้นะ หรือไม่ก็ไม่ใช่อาจจะคนละคนอะไรเงี้ย แล้วก็มันมีการบอกว่าวานิทัศน์เนี่ยคือแบบน่าจะทำให้คนอื่นตายมาด้วยนะ ก็คือดูจากที่ภาพหลอนของเขาเนาะว่าแบบทำไมกลัวจะเป็นสาเหตุให้คนอื่นตายอีกหรือไงอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้แหละน่าจะเป็นปมฝังใจวานิทัศน์นะคะ คือมันเป็นลักษณะมันตัวละครแบบเนี้ยมันเป็นชอบจะเป็นอย่างนี้ทุกคน มีอดีตที่แบบแรงๆมาใช่ไหม แล้วก็ทำตัวเป็นแบบเหมือนเสแสร้งเพื่อปิดบังความรู้สึกตัวเอง ความเจ็บปวดของตัวเองในใจอะไรประมาณนี้นะคะทำตัวร่าเริงแต่จริงๆแล้วแบบว่ามีปมใหญ่กว่าใครเพื่อนอะไรประมาณนี้นะโอ้ยแย่แย่แย่เอาจริงๆเรารู้เลยว่าการที่วกกลับมาเงี้ยเพื่อมาหาข้อมูลหรือมาช่วยผู้ต้องคำสาปอะมันต้องสะกิดแผลในใจวานิทัศน์แน่นอนมันก็สะกิดจริงๆนะวานิทัศน์แบบแทบแบบจะไปไม่เป็นแล้วนะทุกคนดีที่ไม่ได้มาคนเดียวจากตอนแรกที่เขาคิดจะมาคนเดียวนะมาคนเดียวนี่ไม่อยู่นะจริงๆตายอยู่ในนี้แน่นอนอะถ้าไม่มีโรลองช่วยไม่มีโนเอะช่วยนะไม่รอดก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกัน EP หน้าเนาะว่าไอคุณไอ <laughs> ไอมาแล้วคุณหลอดลุ้นบุญเนี่ยสรุปเขายังไงเขาอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดหรืออะไรยังไงรู้แหละว่าเขาใหญ่นะแต่เขาไม่รู้ว่าสรุปเขาบงการทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นเราจะไปลุ้นกัน EP ต่อไปนะคะก็คงต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะไว้เจอกัน EP ต่อไปนะบ๊ายบาย